สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า ขุนเทพไม่ต้องขยับ ก็กลับมาเจอกับช่างยันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็นะ เสร็จภารกิจจากการทำงานหลักก็มาทำคลิปเพื่อให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับนะบางท่านบอกว่า ถ้าไม่ได้ชมนะนอนไม่หลับ ช่างยันดีใจมากๆเลยนะครับ ก็มีแรงใจนะครับที่จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับมาว่ากันต่อไปนะฮะวันนี้เจอจับคู่มาเจอกับคุณ คุณไทยนะครับนะแหมไม่มีอาเนาะมีไทยคุณคุณไทยนะครับ วันนี้ช่างยันก็นะตามสไตล์เดิมนะฮะมายงขวานะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบมายงขวา วันนี้ให้ชื่อเรื่องว่าขุนเทพ ไม่ต้อง ขยับนะหรือไม่ต้องเดินนะ นะ เพื่อนๆสังเกตนะครับขุนผมนะฝ่ายสีดำจะไม่เดินสักหนึ่งตาเลยนะฮะไม่เดินเลยนะฮะโอ้โหเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกัน จะเป็นไปได้ยังไงวันนี้ไม่เดินไม่เดินขุนเลยนะครับอือหือกินกันไปอ่ะมาว่ากันต่อนะครับแต้มนี้นะ มันเป็นหมากหมากสูตรนะครับเพื่อนๆนะฮะ นี่เขาแทงมาเรากินเราก็เรากินตัวนี้ตัวหนึ่ง นะเขาตอนตอนนี้เขาต้องใช้ เขาต้องคิดแล้วเขาจะใช้โคนกินหรือใช้ม้ากิน แต่ผมมีไอเดียต่อแล้วอ่าเขาใช้ม้ากินเราก็ใช้เบี้ยแทงม้า พอเบี้ยแทงม้าเสร็จเขาจะกินอะไรครับ เขาจะกินเม็ดผมกินม้าอ่าโอ้โหมันเป็น step step นะฮะเพื่อนๆนะแต้มตรงนี้นะครับอือหือ แต้มตรงนี้เนี่ยกว่าผมจะได้มาก็นะฮะมี นี่ถอยมาแทงโคนอีกกินโคนอีกแล้วอ่า โอ้แต้มนี้เขาแรก อ่าเขามากินเม็ดเลยนะครับ นะแล้วก็ผมก็ต้องเอา เบี้ยนะ เบี้ยกินโคนเข้าไปก่อนโกเข้าไป นะโกเข้าไปนะฮะ แล้วเขาจะใช้อะไรกินเขาใช้ม้า อ๋อใช้ม้ากินกินม้าเราเราก็ใช้ม้ากินขึ้นไปด้วย นะครับ กินเงินเด็กกิน กินม้าแล้วก็ก็ใช้โคนกิน เบี้ยหงาย นะ ตำแหน่งตรงนี้นะเพื่อนๆครับดูเหมือนรูปทรงรูปร่างเนี่ย นะ ผมอาจจะเป็นรองนะครับแต่ว่า เซตจาก อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ พื้นที่ตำแหน่ง ในกระดานนะครับ นะ ฝ่ายสีดำไม่เป็นรองเลยนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่ามันมีจังหวะหลายๆอย่างนะจังหวะเนี่ยเห็นไหมเอาม้าไปตีตำแหน่งนี้เขาเดินไปหนีไม่ดีก็โดนลูกคาด จังหวะไม่ดีก็เอาขุนอ่าเอาโคนขึ้นไปจับเบี้ยเอาเรือมาซ้อนกินนะคือเขาต้องแก้ตลอดนะครับอ่า เขามาผูกนะ ก็เอา แต่แต่แต่ตรงนี้ทีแรกว่าจะเอาโคนขึ้นไปนะ อาจจะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะเอาเบี้ยเข้าไปก่อนนะ กันไม่ให้โคนก็มาเรื่องของเรื่อง อ่าเดี๋ยวเราเอา โคนขึ้นไป จับกินเบี้ยเราเอาเรือมาซ้อนนะครับ ก็คิดเป็นตาม step step ไปนะครับเพื่อนๆนะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมนะครับนะ ช่างยันก็ไม่ได้เทพไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ บางท่านก็ มาออกความคิดเห็นก็ยินดี น้อมรับไว้นะครับแต่นี้ก็เอาเรือมากดเลยนะฮะ ขอเป็นภาระทั้งหมดนะ เป็นภาระทั้งหมดอ่าแล้วตรงนี้ก็เอา โคนไป นะโคนขึ้นไป โจมตีต่อนะฮะเรามีกี่ปากนะมีโคนมีม้ามีเรือนะสามปากแล้วก็มีแค่สองปาก เขาก็ต้องเป็นปัญหาเขาต้องใช้ม้ามาผูกอีกโอ้โห นะ เราก็ต้องพยายามสร้างปัญหาให้คู่ต่อสู้นะครับให้เขารับนะให้เขาเป็นรองเหมือนว่าเป็นรองที่เดินหรือรองจังหวะอะไรแบบนี้นะ เพื่อ อ่าเขาเรียกอะไรเพื่อให้เรา เป็นมือนำเหมือนอย่างที่อาจารย์พงษ์เคยบอกนะครับ ก็น่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเพื่อนๆนะ นะ ถ้าเราเป็นมือนำตลอดเนี่ยคู่ต่อสู้ต้องตามแก้ต้องตามแก้ไขตลอดเนี่ยเขาจะไม่มีโอกาสที่จะ เขาเรียกอะไรมาทำอะไรเราได้เลยนะฮะ แต่เราก็ต้องเราก็ต้องบุกให้ต่อเนื่องนะครับเราไม่ใช่ว่าบุกไปแล้วก็หยุดบุกไปแล้วก็หยุดนะฮะต้องทำให้ต่อเนื่องด้วยนะครับพยายามกดดันให้ต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆฮะ แต่นี้ก็ เอาเรือมากดนะครับมากด นะมีม้าเขาขาดอยู่นะ ก็หวังว่าอนาคตนะ อาจจะเอาม้าโดดไปกินเรือนะ ถ้าเขาหลบเรือก็กินม้าลุกอะไรแบบนี้นะเพื่อนๆนะ นี่เป็นไอเดีย เขาเรียกอะไร เป็นไอเดีย แนวแนวความคิดแล้วกันเนาะอืม แต่ตรงนี้เขาก็ใช้เรือมากด มากดขุนนะครับ ซึ่งผมก็ ไม่ไม่ได้ไม่ได้หลบขุนนะฮะ ผมก็ ขยับนะก็ต้องขยับ ม้าไปแล้วกันนะครับ ขยับม้าไปเพื่อนะเพื่อโจมตีเอาเรือโจมตีม้าเขานะครับ นะครับอ่า เพื่อเอา เอาเรือเราโจมตีม้าเขา แต้มนี้เขาเลือกที่จะผูกนะครับอืมเอาเรือผูก จริงๆนะผมเอาโคนลุกก็ได้นะแต่เสียสองนะผมไม่เอา ผมก็เลยวนม้ามาจับ นะ มา เขาเรียกมามา มาควบผ่องนะมาตำแหน่งลุกคาดนะครับ ลุกคาดกินเบี้ยนะ เขาก็พยายามทำลายเบี้ยด้านขวามือนะ แต้มตรงนี้ก็ ไม่รู้จะทำยังไงดีเหมือนกันนะไอเดียมันจะเริ่มจะ คลี่คลายนะครับ เราได้สูงในตำแหน่งดีก็จริงนะแต่ มันเริ่มจะคลี่คลายนะเขาเริ่มจะ เขาเรียกอะไร แต้มนี้ก็ไม่รู้จะไปยังไงต่อนะฮะจะไปตีลุกก็นะ ตีลุกมันก็อาจจะยังไม่ได้กินอยู่ดีหรือยังไงนะก็ไม่เข้าใจนะกลับมา กลับมาเผื่อจะเอาโคนมาลุกให้ก็กินสองไปเลยอะไรเงี้ย อืม จะเอาแบบนั้น เสียโคน กับม้ามันจะคุ้มกันไม่คุ้มนะ เขากินตัดเข้ามาแล้วก็กินเข้าไปนะ เอาใหม่เอาใหม่นะ ดูพื้นที่ดูตัวนะอ๋อตอนนี้ก็ยังเท่ากันนะยังเท่ากันอยู่ยังเท่ากันอยู่ นะ แต่นี้เขาใช้เรือมากดเบี้ยนะครับเราก็ต้องต้องผูกไว้นะ อย่าปล่อยเขากินง่ายๆนะ กินง่ายๆเราก็แพ้ง่ายเหมือนกันนะ แต่นี้ผมดูแล้วก็ต้องเอาเรือมาผูกไว้ก่อนฮะ ก็อยากให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับวันนี้นะ ช่างยันยังไม่ได้เดินขุนสักตางเลยนะ อืมเป็นไปได้ยังไงนะ ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะว่าทำไปได้ยังไงทำไปได้ให้ลงคออืมประมาณนั้นประมาณนั้น ตอนนี้เรือผมนะด้านซ้ายมือก็จ้องจะจับจะกินจะม้านะ <laughs> ถ้าม้าเขาไม่ถ้าเรือเขาไม่อยู่นะผมกินม้าเลยนะอืม ก็ต้องพยายามนะ แล้วม้าเขาจะไปแต้มไหน เฮ้ย เขาไปบอกเขาเขาจะรู้ไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหบอกเนี่ยม้ามาเลยเอาตายแล้ว โอ้โหอย่างก็ได้ยินเลย เอาไปไม่ได้ไปไม่ได้โอ้โหม้าเขามาแล้ว โอ้ม้าเขาอ๋อดูเช็คกันดีๆนะม้าเขาไม่มีขั้วพอง มี เอฟ ซี บอกว่า ชอบจังเลยนะ ช่างยันบอกขั้วพองนะขั้วพองเอามาจากไหนจากประเทศอะไรพม่าหรือเปล่านะไม่ใช่นะประเทศพม่าประเทศไทยนี่แหละครับ นี่ นี่แต่แต้มนี้นะฮะผมกางปีกม้าออกไปนี่แต้มนี้เนี่ยก็เรียกแต้มขั้วผ่องนะตีลูกคาดกินเบี้ย <laughs> ขั้วผ่องอีกแล้ว ไม่ใช่ผ่องกินเรือนะผ่องกินเบี้ย ผ่องเล็กๆอ้าว เขาเอาม้าจ้องจะมากินเรือเรา เราจะทำยังไงดีนะ แต้มนี้ก็ เอาเรือไปจับกินม้าก่อนนะ ให้ม้าเขาหนีไป นะ ม้าเขาต้องหนีไม่เขาต้องเอาเรือผูกเอาเรือมาผูกไม่ได้ม้าเรา คุมอยู่ เอาเรือไปจับกินนะกินม้าเลยนะจับกินดื้อๆอย่างเงี้ย จะกลับไปที่เดิมไหมนี่นะ เขาเรียกว่าเป็นการเสียจังหวะที่เดินนะครับเพื่อนๆนะอยากให้เพื่อนๆนี่ เอ่อ ดูไว้นะฮะ รับทราบไว้นะครับผมก็ มีความรู้เท่าไหร่ก็พยายามจะใส่เข้าไปนะครับ ผมก็ไม่ได้เทพไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับเพื่อนๆนะ ใส่ความรู้เท่าที่ผมมีนะฮะจังหวะแบบนี้นะอย่างที่เขาเดินม้ามาเนี่ย นะคิดแล้วเนี่ยมันเสียจังหวะเสียที่เดินคือเขาต้องกลับไปที่เดิมนะแบบนี้นะมันไม่ดีนะครับเพื่อนๆนะ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะครับถ้า ใครมีความคิดนะ ดีๆก็ บอกบอกกันบ้างนะครับ นี่แต้มนี้นะ ผมก็เอาเรือ ไปกันไว้เลยนะแก้ปวดเมื่อยนะ ขุนไปไม่ได้นะครับนะ แล้วจังหวะเรามีเอาม้า มาตีลุกได้ด้วย โอ้โห แต้มนี้ เขาพยายามจะต่อเลยนะครับ ต่อเรือออกนะครับ ต่อเรือออกก็ ดูแล้วมันก็ น่าจะเสมอเสมอกันนะ เพราะตัวมันเท่ากันหมดเลย แต้มนี้เราจะเอายังไงดีนะ อืมคุณไทยก็เหลือเวลาสองนาทีกว่านะครับ โอ้โหเพื่อนผมก็โทรมาจังเลยนะครับตอนนี้อัดคลิปอยู่นะครับไม่ว่างไม่ว่าง โอ้รับโทรศัพท์ไม่ได้ <laughs> โทรมาจังเลยนะเดี๋ยว อืมกำลังกำลัง เล่นอยู่นะสักครู่สักครู่เดี๋ยวโทรกลับไป ยังไงดีนะ โอ้ผม ยังไม่รู้จะแนวคิดจะไปยังไงดีนะ กินเรือเอ้ากินเรือเข้ามากินแล้วก็ เราตีลุก ได้เบี้ยจะเอาไหมเอาเอาตามนั้นแล้วกัน โอ้ไม่รู้จะไปยังไงนะเอาตีลุกไป กินเบี้ยเข้าไป อืมไม่รู้จะไปยังไงเลยนะ พอดีมันหมากมันคลี่คลายนะ ก็เรียกผ่อนคลายคลี่คลายไปแล้ว เขาก็ เอาขุนลงไปด้านล่างเหรอ ก็ดูแต้มนะมันยังมีอย่างอื่นอีกไหม มันมีแต้มอื่นซ่อนอยู่ไหม ถ้ามันไม่มีแต้มอื่นซ่อนอยู่ เราก็ เอา หมากินเบี้ยไปแล้วกันนะครับเอาเปรียบไปก่อนนะ ตัวหนึ่งก่อน ไม่รู้จะไปตรงไหนเหมือนกันโอ้โหแต้มนี้นะ ผมเห็นแล้วนะครับเขามานะจะโยกไปซ้ายกินเบี้ยแล้วก็จะมาตีลุกกินเรือเรา เอาแล้วครับเพื่อนๆนะปัญหาเกิดแล้วปัญหาเกิดแล้ว มาดูแนวทางวิธีการแก้ไขของช่างยัน เรากินเข้าไปแล้วตัวหนึ่งนะ เราอาจจะต้องเสียเบี้ยนะครับเพื่อนๆนะ ตอนนี้ก็มีหลายแต้มนะครับเพื่อนๆนะ ว่าจะแก้ไขยังไงดีจะเอาม้ากลับมานะโดดม้ากลับมาดีไหม เพราะเบี้ยด้านซ้ายมีโอกาสเสียอยู่แล้วนะผมก็คิดว่าจะม้ากลับมาดีไหม นะหรือจะเอาโคนขึ้นไปนะโคนขึ้นไปกินม้าเขา เขามาเอาเรือมาด้านซ้ายมือหวังตีลูกคาด สรุปแล้วก็เอาม้ากลับมาก่อนดีกว่านะ กินไปแล้วก็นะฮะต้องให้เขาเขาแล้วนะครับแต้มนี้เพราะเราทำอะไรไม่ได้แล้วนะฮะ แต้มนี้ผมก็ต้องหนีเรือนะครับเรืออยู่ไม่ได้นะเดี๋ยวตีโดนตีลุกแล้วก็กินเรือนะแพ้เลยนะครับ สรุปก็นะเขาจะกินไหมเบี้ย โอ้เขากินเบี้ยนะก็เท่ากัน แต่นี้ผมก็เลยเอาเรือออกแล้วกันนะเอาออกไป ไปสู้เขาเลยนะ พื้นที่ในการเดินฮะพอๆกันเลยนะครับ ตัวก็เท่ากันด้วยนะ อยู่ที่ว่าจังหวะแนวทางนะฮะ วิธีการ โจมตีของแต่ละคนนะครับ แต่นี้เขาใช้เรือ มาจับม้านะครับ ผมดูแล้วก็ตีลูกเข้าไปก่อนอือหือสวยงามไม่ตีลูกแต้มนี้นะ เพราะว่าถ้าผมถ้าเขาขึ้นมาผมใช้เรือตีลูกเนี่ยเขาจะไปอยู่ตรงกลางนะครับเพื่อนๆนะโอ้โหปัญหามันจะเกิดเยอะนะ นะ ถ้าเขาใช้กุ่นขึ้นมานะติดมาเราก็ใช้ตีลุกนะ เขาขึ้นมาไม่ได้เขาต้องหลบด้านข้างนะปัญหาเขาจะเกิดเยอะนะฮะ แล้วตอนนี้เวลาคุณไทยโอ้ยเขาลงไปนะครับลงไปก็ตีลุกนะแต้มนี้ก็ นะตีลุกนะฮะกั้วพองกั้วพองนะพอง <laughs> พองเลยครับนะ แต้มนี้ก็พองเข้าไปแล้วอ้าวแล้วก็กินพองเข้าไปอีกทีหนึ่ง <laughs> โอ้ยอ้าว แต้มตรงนี้เขากลับมาที่เดิมนะครับนะ ผมก็ มี ที่แรกว่าจะขึ้นโคนขึ้นขุนนะ แต่ก็ไม่เอาดีกว่านะ ก็ตีลุกขั้วผ่องไปอีกทีหนึ่งนะเอากินเบี้ยนะฮะ <laughs> ผ่องหลายเทหลายผ่องเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ นะช่างยันก็พยายามบอกเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมนะครับก็ พากเพื่อให้เกิดความบันเทิงความสนุกสนานนะครับ ไม่ได้มีนะ เจตนาอย่างอื่นใดๆนะแอบแฝงอยู่นะครับเพราะว่านะ เอฟ ซี จะได้ชมนะครับเพื่อความบันเทิงด้วยนะครับนะฮะวันนี้ช่างยัน ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย